เนี่ยมาถึงคำว่าเอาอีกแล้ว นี่ขนาดคนของเราเองบ่นเอาอีกแล้ว เขาตื่นแล้ว ตอนนี้ที่ไทยประมาณกี่โมงวะ จะ10จะ9 โมงแล้ว
ไลฟ์เหรอ
ครับแม่แม่พูดอะไรนะครับ แม่
เดี๋ยวเข้าไปดูให้
อย่าดื้ออย่าดื้อ
มายัง
โหคนเป็นล้านเลย
ไหน
5 คน 13 คน ตอนนี้เราอยู่ที่ เกาะนามินะครับ Welcome to นามิเกาะ จ๋าจะทำหน้าเบื่อพี่แล้วไหม ครับผมสวยมากครับวันนี้อากาศยังคงหนาวเย็นเช่นเคยนะครับเดี๋ยวเราจะนั่งเรือ ข้ามไป เพื่อจะไปเกาะ ประมาณกี่นาทีนะ ประมาณกี่นาทีเนี่ย
ไม่เกิน5 นาที
ไม่เกิน5 นาทีนะครับเราจะถึงเกาะนามิ เราจะไปตามหาเจ้าของเกาะกันเหมือนหนูนานะครับ หลายคนเบื่อผมแล้วนะฮะตอนนี้นะฮะไลฟ์อะไรกัน ถี่ขนาดนี้นะครับ นี่แหละครับก็ไลฟ์ช่วงนี้แหละฮะมาเที่ยวก็อยากให้ทุกคนมาเที่ยวผมด้วยนะครับ กลับกรุงเทพก็ ไม่ได้ไลฟ์หรอก อยู่ไกลกันไงก็เลยคิดถึง อยู่คนละฝั่งฟ้า
อยู่ในกระเป๋า ถึงอะไร
หมายถึงแม่แมว
ฮะ
แม่แมวเหรอคะ
คิดถึงแฟนๆ
อ๋ออ๋ออ๋อ
นี่ก็ชงจังเลย
ก็คิดถึงแม่แมวเหรอ
คิดถึงแม่แมวด้วยครับ คิดถึงแม่
แม่ แม่อะไร
เดี๋ยวจะฟ้องแม่แมว
ครับผม พี่โดมจรุวัฒน์เข้ามาแล้วนะครับผม ตอนนี้นะฮะ พี่โดมจรุวัฒน์ครับขอต้อนรับนะครับเข้าสู่ Hello โดมจรุวัฒน์ yeah I love you baby ครับผม พี่โดมมาแล้วนะครับ ทำอะไรกันอยู่รอขึ้นเรือครับนี่เรือมารับแล้ว
ยิ่งใหญ่
เดี๋ยวจะขึ้นเรือไปเกาะนามินะครับ เราจะข้ามไปเกาะนามิกัน เราจะพาทุกคนนะครับผมข้าม
อยากเห็นหน้าอยากเห็นหน้า
อยากเห็นหน้าเลยครับ ใจเย็นนะครับแสงยังมืดอยู่ ดูบรรยากาศกันนะครับผม นะ ภาพอ่ะ ได้ไหม
อ๋อค่ะ
พี่เมย์เข้ามานะครับผม กำลังเดินขึ้นเรือครับผม ก็ยังคงไม่มีไม้เซลฟี่เหมือนเดิมนะฮะก็ดูหน้า ใหญ่ๆไปก่อนแล้วกันนะฮะพี่แนนเข้ามานะครับ นันทการมายังนันทการ เข้ามาในเรือแล้วครับผม ทางนี้ โอ้ป่ะ
หนาวไหมพี่กัน
หนาวครับตอนนี้เข้ามาในเรือแล้วนะฮะ แม่จุ๊บ
ดีค่ะ
ปากแดงๆจะไว้ใจได้กา
174คนแล้วอ่ะ เก๊กอยู่เก๊ก
นี่คือ ช่างภาพฝีมือระดับโลกนะครับผม ภาพฟ้าของเรา พ่อบ้านไรก้าครับ
เบอร์หน้าเบอร์หลัง
เป็นภาพเบอร์หน้าเบอร์หลังนะฮะ ภาพสวยๆที่ผมลงไอจีก็มาจากมือป้าป๊าเนี่ย
โอเค
วันนี้หล่อกว่าเมื่อวานนะคะใช่ครับ ไม่มีวันไหนที่ทุกอย่างสมบูรณ์พร้อมไปหมดนะครับ เอาวันนี้แว่นใหม่ด้วยครับ เราแว่นมา8 อันนะฮะ พี่เมย์เข้ามาแอบดูอย่างเดียวเลยอะ ไม่เห็นจะเม้นอะไรผมเลย พี่โดมด้วยนะครับ พี่โดมวันนี้ว่างเหรอครับไม่เข้าร้าน บอกเร็วเหรอครับพี่โดม น้องจีนน่ารัก
นั่นแน่
ตอนนี้อยากได้ไม้เซลฟี่มากครับผม แล้วก็มันจะมีอะไรนะเลนส์ที่มันเอาไว้ติดกล้องข้างหน้า ให้มันดูผอมๆอ่ะ
เอา
อ่าฮะ กำปั้นมานะครับผมกำปั้น วันนี้แว่นใครวันนี้แว่นตัวเองครับ ไอมอสมานะครับผมไอมอสแฟนคลับพี่มาร์นะครับผม เมื่อวานที่ด่าผมมานอกนะฮะ
พี่ไปเรียกก็เจ็บแม่นอกแม่ไงเหรอ
ตอนนี้ก็สาวๆเข้ามาเยอะเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวจะไปพาไปเกาะนามินะครับ เกาะที่ คนไทยชอบมานะครับ วันนี้สอบให้กำลังใจหน่อย วันนี้สอบก็จริงๆเราไม่ควรจะมาดูอะไรพวกนี้แล้วอะควรจะอ่านหนังสือแล้วอะนะครับผมก็สอบสู้ๆแล้วกันนะครับ ขอให้สอบได้ทุกข้อทุกวิชานะฮะ ทุกคนที่สอบนะ ข้อไหนไม่รู้ก็มั่วถูก เอ้ยมุมนี้ก็ดีนะ เอาไหล่จ๋า พักมือ ถ้ามีโอกาสได้เจอซื้อไม้เซลฟี่กับคลิปเลนไปฝากนะคะ น่ารักขอบคุณมากครับ แต่เดี๋ยวผมว่าผมคงได้แล้วล่ะ
รู้จักไหมเซลฟี่แล้วพี่
เออรู้จักละ เมื่อวานโดนจ๋าด่าตลอดเลย ผมเรียกขาอะไรไม่รู้อะ วิวสวยมากใช่ครับวิวสวยมาก สวยกว่าวิวก็แม่พี่ไง รู้สึกเรายืนข้างนอกได้ปะเนี่ย
ใช
ฟ้า
่ ไม่มีคนยืน
อากาศประมาณกี่องศา2 องศาครับตอนนี้ แม่เราจริงๆเราไปนั่งยืนข้างนอกได้นะ
นะ
<laughs> จริงๆเราไปยืนข้างนอกได้
ได้อะ เดี๋ยวเรือวิ่งนอกห้องไปถ่ายข้างนอกได้อะ ไปยืนเลยก็ได้นะ
ไม่ครับเราอยู่กับแม่
หนาว
ทุกคลิปต้องมีแม่บ่นทุกคลิปอะ
เอาปะ
เอาครับเดี๋ยวใจเย็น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 
เอาสักดอกปะ เอาสักดอกปะ
ใจเย็นใจเย็นรอก่อน
สตรอเบอรี่อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
โอ้โห พี่กันจะมีละครอีกหรือเปล่าคะ ละครทีวีตอนนี้ยังนะครับแต่ก็มีคุยคุยเหมือนกันครับแต่ว่า ไม่ปลายปีก็ปีต้นปีครับ ต้นปีหน้าครับ แต่ว่าละครเวทีน่าจะ ใกล้ละ <laughs> ไม่อยู่ในโลกละครอีกแล้วอ่ะ
หนังสือไม่แตะแล้วดูไลฟ์พี่กันก่อน
หนังสือไม่แตะแล้วดูไลฟ์พี่กันก่อนอ้าวอย่างนี้พี่ออกดีกว่า เพื่ออนาคตของชาติ นี่นั่งเรียนแอบดูอยู่ เนี่ย ทำไมชอบพูดให้รู้สึกผิดอะ อะไรที่มันไม่ดีก็ไม่ต้องบอกให้พี่รู้สึกผิดได้ไหมอะครับ
พูดภาษาเกาหลีนะคะพี่กัน
ได้ครับเอ้าโห โซดาโจโดโต โตล่ะเหรอ <laughs> ละครรอผมยาวก่อนหรือเปล่าไม่ยาวแล้วครับผมว่าไว้ตรงนี้ตลอดชีวิตละ ชอบ ได้ป่ะป๊า น้องจ๋าเจอแบมยัง ไม่เจอครับ เพราะว่าพี่ชายแบนอยู่ ชอบน้องจีนมาก พี่กันที่นั่นอากาศร้อนไหมโอ้โหร้อนจะใส่เสื้อขนาดนี้เลยเนี่ยฮะ2 องศาครับ2 องศา ตอนนี้รอคนมาเต็มเรือนะฮะคนมาช้ามากเลยครับ ผมจะนั่งเรือไปเกาะนามิประมาณ10 ถึง 15 นาทีนะครับใช่ป่ะครับ
5 นาที
เออ5 นาทีครับพูดผิดครับ ทำไมต้องบ่นพี่ด้วยอ่ะจ๋า อ้าว บอลลูนเข้ามานะครับบอลลูน Hey girl อ่าฮ่าฮ่า พี่กันฟันสวยจังเลยอันนี้ไม่มีใครบอกครับผมบอกตัวเอง แต่มันเริ่มเย็นแล้วอะดูดิ ซีนี้เริ่มเกย์แล้วนะฮะ ไม่เคยใส่รีเทนเนอร์เลยครับ <coughs> น้องน่ารักดูแล้วว่าน้องน่ารัก เมื่อวานมีคนหัวเหม็นมากเลยครับ แต่วันนี้เขาหอมแล้ว ตอนนี้คนก็เริ่มเยอะนะครับ วันนี้มีแต่คนแบบ อายุเยอะๆอะ ฮะ ไหน ไม่ใช่ ดูน้องผมนะครับ มันบ้าครับ มันบ้าก็เจ็ดครับ
ก็เซเว่น
เออก็เซเว่น ระวังเป็นหวัดนะครับอ๋อไม่เป็นครับผมเป็นผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ปายิ้มอ่ะ อีกครึ่งชั่วโมงไล่หนูไปเรียนด้วยนะคะ ไปเลยค่ะ ไปตอนนี้เลยค่ะเดี๋ยวพี่ลืมค่ะ ส่งความหนาวมาไทยบ้างร้อนตับแลบนะฮะ ก็ถ้าอยากหนาวก็เปิดแอร์เย็นนะครับ แล้วก็ใส่เสื้อกันหนาวแล้วก็ไลฟ์มาบ้างนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดู ยักคิ้วนี่คิดว่าหล่อใช่ไหม ไม่เคยคิดเลยฮะ <laughs> น้องจ๋ามีความวีด อะไรคือความวีด เสียงหัวเราะน่าอร่อยไปนะใช่ครับเมื่อกี้กินของอร่อยอร่อยมาทั้งนั้นเลยครับ ก็เจ็ดอินเตอร์มากเอาอีกแล้วครับผมมีคนด่าผมอีกแล้วฮะ อันนี้ด่าแบบ มีมารยาทอะ ไอ้มอสด่าแบบเจ็บมากเลยอะ หัวเราะเหมือนตัวโกง ทำไมอะหัวพระเอกหัวเราะยังไงอะ อย่างนี้อะ พระเอกหัวเราะไงอะ <laughs> พี่กันคิดว่าตัวเองหล่อไหมคะ วงเล็บหนูว่าพี่หล่อมากไม่เคยคิดเลยครับ ผมเป็นแค่ ผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งนะครับที่ ยิ้มแล้วมีเสน่ห์นั่นเอง ไม่มีอะไรดีกว่านั้นเองครับ ครับผม ครับผมครับผม นะฮะ ครับผม เนี่ยไม่มีใครทักผมผมก็เล่นของผมเองคนเดียว เมื่อย ตอนนี้กำลังหาคน มองหาคนแบบ น่ารักน่ารักกว่าคนไทยนะยังไม่มีเลยนะที่ผมมาเนี่ย จริง คนเกาหลี
คอนหน้าขอเพลง GOT7
คอนอะไรอ่ะ ใครมีคอนอ่ะ ทำไมคนออกไปเรื่อยๆดีแล้วครับ
เอาออกจริง
พี่โน่หล่อพี่ฤทธิ์น่ารักพี่กันกาก เป่าให้ นี่เห็นหิมะไหมครับข้างหลัง แหมสวยจังเลยนะ คนเนี้ย ก็ ขอโทษทุกคนนะครับที่ผมมาไลฟ์ในเวลาทำงานหรือว่าเวลาเรียนนะฮะ เอาละครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงเกาะแล้วครับ แหมในฉาย มีความสุขกันเหลือเกิน ถึงแล้วครับผม นี่คือเกาะ มามิ โอ้คนเยอะเหมือนกันเนี่ย